ธุครับท่านจันทิพย์แสนสุดโรจน์ผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณทัศนสมาธิ เชิญนะครับอาการจิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับสาธุ
ข้าพเจ้านอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ค่ะนอบน้อมกราบสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ ช่วงที่ข้าพเจ้าเคลียร์พื้นที่อยู่ค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ นั่งคู่ขาเข้ามาบนอาสนะ จากนั้นข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่อง จนได้ไปได้ระยะระยะหนึ่งแล้วค่ะท่านอาจารย์ จิตของข้าพเจ้าก็ได้สำรวม สำรวมจิต งามในเบื้องต้นนะคะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็ได้มากำหนด
สาธุ
กำหนดขึ้นขึ้นธรรมอะค่ะกำหนดท่องนะคะท่านอาจารย์ขึ้นธรรมผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณทัศนะสมาธิตามพุทธวจนะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐิธรรม ตอนนั้นข้าพเจ้าก็กำหนด จิตท่อง ขั้นตอนต่อเนื่องอะท่านอาจารย์ขั้นตอนผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณทัศนะสมาธิตามพุทธวจนะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐิธรรม จากนั้นข้าพเจ้ายังสำรวมจิตอยู่ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าได้ขึ้นธรรมหกองค์ธรรม หกองค์ธรรมเสร็จแล้วจากนั้นข้าพเจ้าก็ได้เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่อง ต่อเนื่องไปได้ระยะหนึ่งข้าพเจ้าก็ได้เข้าสู่ระบบสัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง นิโรธในระยะที่หนึ่งค่ะท่านอาจารย์เข้าสู่ระบบสัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ระบบสัพปุริสภูมิระบบภูมิแห่งสัตตบุรุษ จิตควรแก่การงานมีจิตอ่อนมีจิตปราศจากนิวรณ์มีจิตสูงมีจิตเลื่อมใสแล้ว ผู้เดินมรรคก็ทราบชัดรู้ชัดว่านิวรณ์ห้าหลักตรงนี้ค่ะที่จิตควรแก่การงาน อยู่ตรงนี้ข้าพเจ้าก็กำหนดพระสูตรแต่ละองค์พระสูตรก็คือมีสัจจะสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์กำหนดชื่อพระสูตรอนุปุพพานิโรธสูตรกำหนดชื่อพระสูตรปัญจลสูตร กำหนดชื่อพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐกำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรที่หนึ่งกำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรหก กำหนดชื่อพระสูตรสุญญตวรรคจุลสูญญตสูตร กำหนดชื่อ สมาธิยถาภูตญาณสมาธิ กำหนดเสร็จแล้วข้าพเจ้าอยู่ตรงนี้ก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไป เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆจนได้ข้าพเจ้า มีจิตที่ไม่ส่งออกแล้วครับท่านอาจารย์ค่ะ จะมีจิตปราศจากนิวรณ์แต่ช่วงแรกก็ยังมีตอนที่ข้าพเจ้าเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม ตรงนั้นจะมีตอนแรกๆจะมี สัญญาเดิมๆก็มีฌานฤาษีมาบ้างเล็กน้อยอ่ะท่านอาจารย์ค่ะกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์ ค่ะ
เพราะนั้น ช่วงที่ท่านกำหนด สมาธิยถาภูตญาณสมาธิแล้วก็จิต รวมเป็นสหรคตะสหชาติปัจจัยเนี่ย จนกระทั่งท่าน ผู้เดินมรรคกำหนดจิตเข้าไปตั้งทับในพระสูตรอานาปานสติเนี่ยนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าเนี่ย ทำกายสังขารให้ระงับทำจิตแต่สังขารให้ระงับมีสติ รู้ลมเข้ามีสติรู้ลมออกท่านถึงตรงนี้อย่างเดียวใช่ไหมแค่นี้นะ
ค่ะท่านอาจารย์กราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
แล้วก็อยู่กับอานาปานสติอย่างเดียวเนาะ
อยู่เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอ่ะท่านอาจารย์ค่ะ
อ้าว
ยังไม่ได้เข้าอานาปานสติอ่ะท่านอาจารย์ค่ะ ข้าพ
อ้าวทำไมทำไมไม่เข้า
อ๋อ เพราะข้าพเจ้า กราบเรียนท่านอาจารย์ทราบอะค่ะเพราะ ข้าพเจ้าเคยเข้าไปที่อานาปานสติแล้วข้าพเจ้ายัง ยังไม่แข็งแรงอินทรีย์ท่านอาจารย์ค่ะ เลยท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์คมคายบอกข้าพเจ้าให้อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้อินทรีย์แข็งแรงกว่านี้นะคะค่อยไปอานาปานสติท่านอาจารย์
อ๋อ ก็แสดงว่าปฏิบัติตามคำสั่งท่านอาจารย์คมคายอย่างเคร่งครัด
กราบสาธุค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ถ้าท่านไม่เคร่งครัดก็เข้าไม่ได้ แล้ว
ข้าพเจ้าอินทรีย์ยังไม่แข็งแกร่งอย่างนี้ท่านอาจารย์
อ่าแล้วเมื่อไหร่จะแข็งแกร่ง
เดี๋ยว เข้าไปตั้งทัพแล้วเดี๋ยวตอนหลังเหมือนแรงจะหมดอย่างเงี้ยท่านท่านอาจารย์ข้าพเจ้า
อ๋อ สาธุ
อย่างนี้
ก็คือแรงจะหมดก็คือพูดกันง่ายๆว่าอยู่แค่จิตควรกับการงาน จิตอ่อน
ใช่ค่ะท่าน
ใช่ไหม
ค่ะกับ
ให้มีกำลังก่อน นะเพราะฉะนั้นท่านเวลาท่านอธิบายตามธรรมต้องท่านต้องมาอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมมาอธิบายถึงตรงที่จิตควรกับการงานจิตอ่อน
ค่ะ
เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ นะครับการอธิบายตามธรรม
ค่ะ
ให้อยู่ตรงนี้อ่าไปอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อรวบรวมกำลัง
ค่ะ
รวบรวมอินทรีย์อินทรีย์ห้าพละห้าให้ก็มีพลังก่อน พลานุภาพที่เป็น ผู้ที่ แข็งแรงแล้ว ก็ก็คืออยู่ในระบบของผู้มีอินทรีย์กล้า ใช่ไหมเป็นผู้ที่มีอินทรีย์กล้าแล้วก็ถึงจะเข้าไปตั้งทัพแล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวเองมีอินทรีย์กล้าเมื่อไหร่
ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ยังยังไม่ได้กล้าพอท่านอาจารย์อินทรีย์อะค่ะยัง เดี๋ยวไปได้ตอนแรกๆเดี๋ยวตอนหลังๆก็จะอ่อนลงอย่างเงี้ยท่านอาจารย์กราบ
อันนี้ท่านท่านกำหนด สภาวะดับ ก่อนที่จะตอบเปล่าดับปัสสาวะก่อนตอบ
กำหนดค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ถ้าท่านไม่กำหนดนี่ วิญญาณจะแทรกท่านเมื่อแทรกท่านปุ๊บจะทำให้ท่านกลัว
ค่ะ
นะครับจะทำให้ท่านกลัวจะทำให้เกิดความประมาท เข้าใจไหมครับเกิดความประมาทความกลัวแล้วก็จะไม่สำรวม ไม่สำรวมจิต นะครับก็จะทำให้ท่านขาดสัมปชัญญะ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขารวบรวมมาลักษณะที่รวบรวมแล้วแล้วมีมีอินทรีย์ที่กล้าแล้วมีลักษณะเป็นยังไง
ข้าพเจ้าก็จะไม่มีสัญญาเดิมๆเข้ามาแทรก ข้าพเจ้าอย่างนี้ท่านอาจารย์กราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
ครับสาธุใช่หรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นเขาต้องสงบไหม
ต้องสงบด้วย
สงบจากราคะโทสะโมหะทิฏฐิมานะโสกาลังเล สงบจากเพื่อนสองเปล่าปัญหาที่คอยกระซิบ
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์จาก
สงบจากความกลัวความประมาทความตื่นเต้นความอยากโดยสิ้นเชิง กายเบาจิตเบา อันนั้นก็คือสัญลักษณ์แล้ว นั่นก็คือสภาวะที่เป็นผู้ที่มีอินทรีย์กล้าตรงนี้ก็จะ น้อมเข้าไปตั้งทัพได้เลย ถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้น ท่านต้องอยู่ในระบบนี้ เขาถึงจะน้อมไปตั้งตอนนี้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้าพเจ้ายังอยู่ตรงที่จิตคนแก่การงานตรงนี้ท่านอาจารย์
ก็ออกมาสิออกมาสิแข็งแรงแล้วก็มาสิจะไปแช่นานๆเขาก็หลอกท่านอีกอ่ะ ควรแก่การงานก็ควรแก่การงานก็ถูกแล้วไงจิตควรแก่การงานเพราะนั้นควรแก่การงานแล้ว ท่านจะไปแช่สบายอยู่กี่วันแล้วเนี่ย
เดือนกว่าแล้วค่ะท่านอาจารย์กลับ
ท่านอยู่ไม่ใช่ท่านอยู่ตรงจิตควรกับการงานนี่เป็นเดือนแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงค่ะท่านอาจารย์ยังไม่กี่วัน
ท่านอยู่กี่วันแล้วตรงเนี้ย
ยังไม่ได้กี่วันเองนะท่านอาจารย์
ไม่ได้กี่วันกี่วันล่ะหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันหกวันเจ็ดวัน
สามวันสี่วันได้แล้ว
สามวันแล้ว สามสี่วันแล้วกำลังยังไม่ฟื้นอีกเหรอ ฟื้นแล้วมั้งท่านกลัวไปได้อย่าไปกลัวที่จะแหยงดิ
ค่ะ
อยู่สองสามวันก็ต้องมีกำลังแล้ว ใช่ไหมล่ะนั้นอยู่ทั้งวี่ทั้งวันท่านก็เดินมรรคอยู่ตลอดเดินมรรคตลอดจะมีกำลังได้ไงเขาสะสมมาเลยหรือว่าท่านออกไปเที่ยวข้างนอก เลยลืมมรรควิธี
อ๋อช่วงนี้ข้าพเจ้าไม่ได้ไปไหนค่ะอาจารย์
อ๋อก็ไม่ได้ไปไหนก็ต้องมีกำลังแล้วดิอย่าไปเชื่อกิเลสสิกิเลสก็ต้องการให้ท่านแช่อยู่นานๆเนิ่นช้าไงรู้จักเปล่า ท่านจะไปเนิ่นช้ากับเขาได้ไงหรอ ไม่เกินห้าวันก็ต้องมีกำลังแล้ว กำลังก็ต้องกลับมาแล้ว ใช่ไหมโดยโดยปกติเนี่ยสามวันเนี่ยโอ้มีกำลังแล้ว อินทรีย์ของท่านแข็งแรงอยู่แล้ว ท่านก็ไปเชื่อกิเลสได้ไง พอเชื่อกิเลสปุ๊บออกมาจากสมาธิไม่โล่งไม่โปร่ง มึนมึนงงงงเป็นอย่างนี้เปล่า
บางครั้งเป็นอย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์กราบค่ะ
ไม่ใช่บางครั้งหรอกมั้ง บางครั้งมากี่วันแล้วล่ะที่เป็นแบบเนี้ย
บางครั้งก็โล่งบางครั้งก็ เป็นอย่างท่านอาจารย์กล่าวบอกข้าพเจ้าอย่างนี้
แต่นั่นแหละเขาสิงท่านให้ท่านอยู่อย่างนี้แหละ
กราบสาธุ
ท่านจะไปยึดอะไรเขาเล่า ใช่ไหม พอเขาโล่งโปร่งสบายมีกำลังแล้วท่านไปเลยท่านไปรออะไรเรา โอ้ยสามวันนี่ก็เหลือเฟือแล้ว ระดับท่านนะ เข้าใจไหม ท่านจันทิพย์
ใจเจ้าค่ะท่าน
เออไปรอให้เขาหลอกท่านทำไมเพราะท่านยิ่งอยู่โอ้โหรู้สึกยิ่งชอบยิ่งสบาย รู้สึกอย่างนี้เปล่า
ไม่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 เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่เหรอ ไม่เหรอแล้วทำไมไม่มาล่ะไม่ออกมาล่ะ กลัวไม่มั่นใจ หรือยังไง อืม หรือไม่รู้ หรือไม่เข้าใจว่าเมื่อไหร่
เจ้าค่ะบางทีข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจตรงนี้ท่านอาจารย์
แค่นี้ไง
กับ
ก็ที่ท่านไม่เข้าใจก็คือไม่รู้ เห็นไหม ไม่รู้เนื่องจากอะไรขาดธรรมชัญญะ พออยู่แล้วรู้สึกสบาย เห็นไหมมารจึงเริ่มเข้าสิงกายพรหมท่านไปเรื่อยๆจึงทำให้แช่แป้งเลยเดี๋ยวก็ถูกชุบแป้งทอดหรอก ใช่เปล่า <laughs> ออกมาได้แล้ว พอเขามีกำลังวังชาปุ๊บเนี่ยก็ออกมาแล้วไม่เกินสามวันหรอกของท่านอ่ะ กำลังท่านมีอยู่แล้ว เต็มที่ก็สี่ห้าวัน แต่จริงๆแล้วเลยนัยยะก็สามวันนี้ก็เหลือเฟือแล้วของท่านอ่ะ นะ เดี๋ยววันนี้กลับไปไปทำใหม่แล้วนะ
ตาตาสาธุค่ะท่าน
แหมต้องออกมาแล้วโอ้ยทำไมจะไม่มีกำลังเพราะท่านไปหยุดท่านไปหยุดแค่ เกือบเกือบจะหมดเวลาอยู่แล้ว กำลังเขาต้องต้องมีของเขาอยู่ ใช่ไหมล่ะ หรือว่ามาหมดแค่ครึ่งเดียว
ไม่ค่ะท่านอาจารย์กราบสาธุค่ะ
หมดตรงไหนแน่
ข้าพเจ้าก็ตั้งเวลาหมดตรงที่เวลาหมดค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงกำลังที่ท่านเคยเดินมรรคมาก่อนแล้วเมื่อก่อนนี้กำลังหมดอ่ะไม่หมดตรงระยะเวลาไหน
บางทีก็ อยู่ตรงที่เข้าสู่ระบบสัมมาสัญญามาท่านอาจารย์ก็
ไม่ใช่หมายความว่าเวลาน่ะเหลือครึ่งชั่วโมงหรือสิบห้านาทีเหลือห้านาทีเหลือสิบนาทีก็หมดเวลา กำลังท่านนั้นไปหยุดตรงไหน เวลาลืมตามาปุ๊บอ๋อ หมดแล้ว หรือรู้ได้ว่าประมาณเหลือเท่าไหร่หรือว่าไม่เคยลืมตาดู หรือว่าคาดคะเนไม่ได้
ไม่เคยลืม ค่ะ คาดคะเนไม่ได้ดีกว่าท่านอาจารย์ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม อ่าไม่เป็นไร
ค่ะ
นะครับก็ง่ายๆไม่ได้ยากอะไร เพราะนั้นเวลาท่านเดินมรรคไป ท่านก็ต้องรู้ว่าเวลาท่านขึ้นธรรมอ่ะ ท่านใช้เวลาตั้งแต่นั่งสมาธิจนถึงขึ้นธรรมอ่ะ ใช้เวลานานเท่าไหร่เคยรู้ไหม เคยรู้ไหมครับ ตั้งเอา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 ตรงเคลียร์พื้นที่จนถึงนั่งสมาธิเนี่ยท่าน
ช่วงที่เคลียร์พื้นที่ ค่ะ
มาถึงตรงขึ้นธรรมเนี่ยท่านใช้เวลานานเท่าไหร่
ประมาณครึ่งชั่วโมงบางครั้งก็ครึ่งชั่วโมง
เนี่ยครึ่งชั่วโมง เห็นไหมครึ่งชั่วโมง
ท่าน
เอาตัวเลขครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วที่เหลือก็เหลือครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
บางครั้งก็
ถึงจะขั้นตอนแล้วพอท่าน
ใช่ค่ะ
กล่าวขั้นตอนไปปุ๊บเนี่ยก็จะเหลือเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงถูกไหม ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อินทรีย์ที่เขารวบรวมเนี่ยเขารวบรวมไว้เยอะแยะไปหมดแล้ว เขามีกำลังของเขาแล้ว นะครับก็อย่าไปตกเป็นเหยื่อเขา นะครับท่านยิ่งแช่ไปอย่างเงี้ยมันจะไม่มีกำหนดทันทีเลย เข้าใจไหมครับ
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบสา
นั้นกำลังที่มาเนี่ยไม่เกินไม่ควรที่จะใช้เวลาเกินสามถึงห้าวันไม่ควรเกิน แต่จริงๆในระดับท่านสามวันก็เหลือเฟือแล้ว นะครับเหลือเฟือแล้วนะครับไม่ต้อง ยาวไกลถึงขนาด โอ้โหไม่มีกำหนด ใช่ไหมครับถ้าไม่มีกำหนดนี่คือกิเลสเขาสวมท่านหมดแล้วมารเขาสิงกายพรหม สิงใครล่ะ สิงผู้มีความเพียร เพราะอะไรเพราะผู้มีความเพียรชอบ สบายดี อยู่ตรงนี้แหละ นะครับก็อย่าไปเชื่อเขานะ
ค่ะกราบสาธุ
เข้าใจยัง เพราะนั้นท่านจึงออกมาท่านจึงออกมาจากสมาธิท่านจึงมึนๆงงๆไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจอะไร
ใจแล้ว
แล้วก็ สร้างความกลัวไปเรื่อยๆกิเลสจะสร้างความกลัว ให้ท่านไปเรื่อยๆ นะครับเขาเริ่มสร้างความกลัวให้ท่านท่านก็อย่าไปเชื่อเขา ต้องมีธรรมชัญญะอย่าประมาท สำรวมจิตไว้ นะครับอยู่ที่เสาเกินเสาหลักไว้ อย่าไปเชื่อเขาพอขึ้นมาก็ดับขึ้นมาก็ดับ ดับเป้าขึ้นมา
ดับเจ้าค่ะท่านอาจารย์แต่บางครั้งก็
ดับหมดไหม ดับหมดไหมไม่หมด
ค่ะท่านอาจารย์
ใช่ไหม
ค่ะไม่หมด
ไม่หมดปุ๊บเขาก็รวมไว้อีกรวมไว้อีก ใช่ไหมต้องต่อเนื่องปูพรมเลยปูพรมเลยนะครับ ดับยังไงก็ไม่หมด ยังไงเขาก็ต้อง มาเล่นงานวันยังค่ำแหละเพราะนั้นอย่าไปเชื่อเขาพอเข้าใจแล้วนะแบบนี้นะ
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์จากสาธุ
เดี๋ยวกลางวันนี้มีทำสมาธิไหม
ข้าพเจ้า ช่วงระหว่างวันข้าพเจ้าไม่ได้ทำสมาธิท่านอาจารย์ข้าพเจ้านั่งเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องอย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์
อ่าสาธุก็นั่งไปนะนั่งไปแล้วก็ปูพรมเลย ดับไปเยอะๆดับไปเยอะๆเพราะอินทรีย์ของท่านจะมีกำลังอยู่แต่พอมาตรงนี้เขาเริ่มแช่แป้งแล้วไม่ค่อยดีแล้ว นะครับกำลังหายไปไหนหมดนะครับ ก็เนื่องจากโดนเขา หลอกอย่างนี้นะนะครับ พอเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
ตอนนี้รู้สึกยังไง
สนทนาท่านท่านอาจารย์แล้วข้าพเจ้าจะโล่งค่ะท่านอาจารย์กราบสาธุ
โอ้โล่งเหรอไปทำอะไรมาโล่ง
ท่านอาจารย์ ได้สนทนาท่านอาจารย์ทุกครั้งอ่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าจะเกิดจิตโล่งกายโล่งอย่างนี้ทุกทุกอย่างโล่งไปหมดเลยท่านอาจารย์
โล่งเหรอโล่งมีกำลังแล้วใช่ไหม
ช่วงนี้สนทนาท่านอาจารย์ก็กำลังดีอ่ะท่านอาจารย์กำลัง
กำลังดีก็ตั้งทัพเลยเนี่ยเดี๋ยวเลิกสนทนากับเราแล้วตั้งทัพเลย ทำได้ไหม ก็โล่งแล้ว
ตั้งทัพ
โล่งแล้วก็มีกำลัง
ก็ต้องทำ
มีกำลังแล้วก็ขึ้นธรรมเลยขึ้นธรรมอธิษฐานจิต
ทำสมาธิ
สิ่งที่ไม่มีกำลังก็ข้าพเจ้าอธิษฐานจิตก่อนข้าพเจ้ามีกำลังเพื่อไปตั้งทัพในอานาปานสติเลย เข้าใจยัง
เข้าใจเจ้าค่ะท่าน
เออนะระหว่างวันก็ทำได้กำหนดสภาวะสามพระองค์ปั๊บนะแล้วก็กำหนดเลยก็โล่งแล้วมีกำลังแล้วก็คือปิติ เมื่อปิติเกิดขึ้นก็นั่นแหละเขาสำรวมแล้ว แสดงว่าเขาจิตคนกับการงานแล้ว เขาปราศจากนิวรณ์ห้าแล้ว ใช่ไหม เขาสงบระงับปณิเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายเต็มด้วยการเจริญแล้วเข้าใจยัง ไม่งั้นเขาจะเกิดสภาวะได้ไงเรา
เข้าใจเจ้า
มีงานทำเปล่าต่อไปเนี้ยนับตั้งแต่วินาทีนี้ถ้าเลิกสนทนากันเนี่ย งานบ้านมีไหมถ้าไม่มีก็เริ่มเลย
ค่ะ
อ่ะก็นะเริ่มกราบพระองค์แล้วก็ ขึ้นธรรมแล้วก็เข้าไปซัดกับเขาเลยตั้งทัพเลย จะเปลี่ยนไปทันที
ข้าพเจ้าต้องนั่งอัดบนอาสนะด้วยใช่ไหมท่านอาจารย์
ได้
หรือ
นั่นแหละนะได้ตามสมควรตามเหตุปัจจัยณขณะนั้น นะครับอันนี้ก็เฉพาะการก่อนเพื่อทดสอบตัวท่านเองไง ว่าจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ดูที่จะไปตั้งทัพแล้วมีกำลังจริงไหมจะไปทำจบจริงไหม
ค่ะ
หรือว่าโอ้โหยิ่งเละตุ้มเป๊ะไปใหญ่เลย ทดสอบสิ เข้าใจยัง
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ้าวเอาละนะมีคำถามไหม
ข้าพเจ้าไม่มีคำถามนะคะท่านอาจารย์กราบสาธุ
สาธุอ่ะเอาละนะอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
ข้าพเจ้านอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ค่ะนอบน้อมกราบสวัสดีท่านอาจารย์ค่ะกราบสาธุค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ